11 สิ่งต้องห้ามของชาวเกาหลีเหนือ เมื่อเอ่ยถึงประเทศเกาหลีเหนือแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงท่านผู้นำสุดเผด็จการนามว่าคิม จองอึน และการถูกจำกัดสิทธิที่เรียกว่าประชาชนแทบจะไม่มีอิสระในการทำอะไรเหมือนกับคนทั้งโลก และหากคุณเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่อยากรู้ว่าคุณจะถูกจำกัดสิทธิใดบ้างหากคุณเกิดเป็นพลเมืองของประเทศเกาหลีเหนือ วันนี้เราได้รวบรวมเรื่องราวเหล่านี้มาฝากกัน และนี่คือ 11 เรื่องในชีวิตประจำวันของคนทั่วไปที่ชาวเกาหลีเหนือไม่มีสิทธิ์ทำได้ อันดับที่ 1 ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงไว้ทุกข์ โดยปกติแล้ว ชาวเกาหลีเหนือสามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้อย่างไม่ผิดกฎหมาย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของเกาหลีเหนือเองจะขายในราคาถูก ส่วนยี่ห้ออื่นๆที่ไม่ใช่ของเกาหลีเหนือ จะขายในราคาที่แพง คุณสามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ตามสบาย แต่จำไว้ว่าอย่าเมาและก่อปัญหาโดยเด็ดขาด และต้องงดดื่มอย่างเด็ดขาดในช่วงที่ประเทศมีการไว้ทุกข์ ไม่ว่าจะกินระยะเวลานานถึง 100 วันก็ตาม เพราะหากคุณถูกจับได้อาจเจอโทษหนัก เหมือนกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงรายหนึ่งที่เคยถูกประหารชีวิตไปเมื่อปีคริสตศักราช 2013 โทษฐานดื่มแอลกอฮอล์สังสรรค์ในช่วงเวลาไว้ทุกข์ของคิมจองอิลนั่นเอง อันดับที่ 2 ห้ามดูรายการของเมืองนอก โดยเฉพาะรายการของเกาหลีใต้ ในช่องทีวีของเกาหลีเหนือนั้นจะมีการกำหนดผังรายการจากรัฐบาลเกาหลีเหนืออยู่แล้ว ประชาชนจึงต้องดูเท่าที่ทางการนำเสนอให้ดู หากมีใครริอ่านไปดูรายการของเกาหลีใต้หรือประเทศคู่อริอื่นๆแล้วล่ะก็อาจเจอโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตเลยก็เป็นได้ อันดับที่ 3 การขับรถในเกาหลีเหนือ ที่เกาหลีเหนือประชาชนคนธรรมดาน้อยคนนักที่จะได้เป็นเจ้าของรถยนต์สักคันหนึ่ง เพราะจะอนุญาตให้เจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้นที่มีสิทธิ์ขับได้ ถนนหนทางในเกาหลีเหนือก็เลยโล่ง ว่ากันว่าในทุกๆ100 คนจะมีรถขับกันแค่เพียง1คนเท่านั้น อันดับที่ 4 การห้ามฟังเพลง ที่เกาหลีเหนือไม่มีเพลงของนักร้องชื่อดังอย่างเทเลอร์ สวิฟต์ จัสติน บีเบอร์ หรือเพลงของนักร้องคนดังคนใด เพราะทางการของเขาไม่อยากให้ประชาชนรับเอาวัฒนธรรมของชาวตะวันตกเข้ามามากเกินไปนัก ดังนั้นคุณจึงฟังเพลงของเทเลอร์ สวิฟต์ไม่ได้ เว้นแต่ว่าเธอจะลุกขึ้นมาแต่งเพลงเทิดทูนท่านผู้นำคิม จองอึนก็แค่นั้นเอง อันดับที่ 5 การติดต่อสื่อสารกับคนภายนอกประเทศ การพยายามติดต่อสื่อสารกับคนภายนอกของเกาหลีเหนือนั้นเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ เพราะมันขัดต่อนโยบายความมั่นคงของประเทศ เกาหลีเหนือไม่ยอมให้ประชาชนได้รู้เรื่องราวของโลกภายนอกว่าก้าวไปถึงไหนแล้ว หากมีใครฝ่าฝืนก็จะถูกดำเนินคดีและถูกประหารมานักต่อนักแล้ว อันดับที่ 6 การแสดงความคิดเห็น หากคุณเป็นพลเมืองของเกาหลีเหนือ คุณไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นใดๆที่ขัดแย้งกับท่านผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ เพราะถ้าหากเรื่องนี้รู้ไปถึงหูทางการเมื่อไหร่ ก็จะถูกนำตัวไปยังแคมป์อบรมหรือค่ายกักกันกันเลยทีเดียว อันดับที่ 7 การเดินทางออกนอกประเทศ ไม่ต้องคิดที่จะออกนอกประเทศเลย ถ้าหากคุณเป็นพลเมืองชาวเกาหลีเหนือ เพราะนั่นเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้โดยเด็ดขาด แม้แต่จะลองเดินออกไปริมชายแดน แค่นั้นคุณก็อาจจะโดนยิงหรือถูกตามกลับมาเข้าค่ายกักกันอยู่ดี อันดับที่ 8 การศรัทธาในศาสนาที่แตกต่าง เกาหลีเหนือออกตัวว่าเป็นประเทศที่ประชาชนมีอิสระในการนับถือศาสนา แต่กระนั้นกลับมีข่าวรั่วออกมาเรื่อยๆว่าทางการเกาหลีเหนือได้สั่งลงโทษชาวคริสต์ที่เผยแพร่ศาสนาบางคนที่ลบหลู่ลัทธิจูเช่หนักๆอาจถูกดำเนินการถึงขั้นประหารเลยก็เป็นได้ อันดับที่ 9 การดูหนังโป๊และสื่อลามกอนาจาร แม้ว่าในทุกประเทศที่พัฒนาแล้ว สื่อลามกอนาจารจะมีอยู่เกลื่อนทั่วไป และไม่ใช่เรื่องผิดที่จะดู แต่ในประเทศเกาหลีเหนือนั้น การผลิต ครอบครอง หรือแม้แต่การดูสื่อลามกอนาจารเหล่านี้ก็เป็นเรื่องผิด และหากเกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตด้วย ก็อาจจะถึงขั้นประหารได้เหมือนกัน อันดับที่ 10 การเข้าถึงอินเทอร์เน็ต การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในเกาหลีเหนือนั้นถูกควบคุมโดยรัฐบาลเท่านั้น โดยในเกาหลีเหนือใช้ระบบเครือข่ายภายในที่เรียกว่าอินทราเน็ต นั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถเข้าไปเสพเว็บไซต์ใดๆก็ตามได้ตามใจชอบ และแน่นอนคุณจะไม่มีทางรู้ความเคลื่อนไหวข่าวสารบ้านเมืองของโลกภายนอกกันเลยทีเดียว อันดับที่ 11 ทรงผม เกาหลีเหนือมีคำสั่งให้ชายแห่งสมแดงทุกคนต้องตัดผมทรงเดียวกับท่านคิม จองอึนผู้นำสูงสุดของประเทศ เพื่อให้เป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อท่านผู้นำเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น โดยแหล่งข่าวจากเมืองเปียงยางระบุว่า รัฐบาลกลางของเกาหลีเหนือได้มีคำสั่งให้ผู้ชายไว้ผมยาวได้ไม่เกิน 2 เซนติเมตร และต้องทำผมเป็นทรงเดียวกับท่านผู้นำ คือหวีเสยให้พอไปด้านหลัง และไม่เพียงเท่านั้น ยังต้องลอกเลียนแบบรายละเอียดอย่างเช่น การโกนผมด้านข้างตรงเหนือหูออกด้วย เพื่อให้ออกมาเหมือนมากที่สุด ส่วนในเพศหญิงนั้น มีการกำหนดทรงผมให้ทำได้เพียงแค่ 18 ทรงเท่านั้น อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ